ครับคุณบัณฑิตครับ ปัญหาภัยคุกคามในโลกไซเบอร์นั้นยังคงเป็นสิ่งที่สังคมให้ความสำคัญและจับตากันเป็นพิเศษนะครับหลังจากที่นโยบายรัฐบาลนั้นออกมาแต่ว่าล่าสุดครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เองในงานเปิด ครั้งสำคัญเกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีโทรคมนาคมนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มาเป็นประธานเปิดงานด้วยนะครับนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำเกี่ยวกับการให้ความสำคัญกับภัยคุกคามบนโลกไซเบอร์ด้วยนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับจะเห็นว่านายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานเปิดงานในงานที่มีชื่อว่าอาเซียนนะครับอาเซียน ICT Summit นะครับถือว่าเป็นงานที่ได้รวบรวมนั้นสมาชิก ด้านอาเซียนจากหลายประเทศที่อยู่ในทั้งหมดราวๆสัก10ประเทศนะครับก็จะมีทั้งสมาชิกของสาธารณรัฐประชาชนจีนสาธารณรัฐเกาหลีญี่ปุ่นผู้แทนเลขาธิการสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศผู้แทนสำนักเลขาธิการอาเซียนครับโดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้ออกมากล่าวถึงในที่ประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านโทรคมนาคมและเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 14 แล้วนะครับบอกว่าเป็นโอกาสที่ผู้เข้าร่วมจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลและแนวทางการดำเนินงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารระหว่างกันและเชื่อว่าจะได้มีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับแนวทางในการใช้ ICT ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนต่อสังคมรวมไปถึงประโยชน์ต่อภูมิภาคด้วยและเพื่อลดช่องว่างระหว่างกันในทุกมิตินะครับนายกรัฐมนตรีให้คำเชื่อมั่นนะครับว่าการประชุมครั้งนี้จะนำไปสู่การขยายความร่วมมือด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในเรื่องต่างๆทั้งวัฒนธรรมรูปธรรมของสังคมนะครับก็จะเห็นว่าในงานเปิดตัวนี้ ได้มีการแสดงจาก 4 ภูมิภาคของไทยนะครับเป็นหน้าเป็นตาให้กับทางด้านรัฐมนตรีอาเซียนของประเทศอื่นๆได้เห็นกันนะครับและถือว่าเป็นสีสันอย่างหนึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้ถ่ายภาพเซลฟี่ร่วมกับรัฐมนตรี ICT ของสิงคโปร์นะครับถือว่าเป็นมิตรภาพที่กระชับความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแน่นแฟ้นนะครับแต่พอไปถามกับทางรัฐมนตรี ICT ดร.พรชัยรุจิประภาบอกเอาไว้นะครับว่าการที่รัฐบาลนั้นพยายามผลักดันเรื่องของความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์ในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการหารือกันนะครับขอบสหภาพโทรคมนาคมหรือว่า ITU พร้อมกับรัฐมนตรีอาเซียนซึ่งเชื่อมั่นนะครับว่าน่าจะทำให้ อินเทอร์เน็ตรวมทั้งความปลอดภัยในประเทศไทยเนี่ยเติบโตได้มากขึ้นเพราะว่าณขณะนี้เนี่ยประเทศไทยนะครับมีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์รวมถึงมือถือ 4G 3G คิดเป็น GDP หรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมเนี่ยตกปีละประมาณ1 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตอบรับรวมทั้งขอสรุปผลต่างๆที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีในอนาคตสำหรับปี 2558 แล้วก็จะบรรจุลงในบทแม่บทของทางเทคโนโลยีสารสนเทศในปี 2015 หรือว่า Master Plan ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายกรัฐมนตรีและดร.พรชัยรุจิประภารัฐมนตรี ICT กันก่อนครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ท่านนายกได้มีการได้ให้นโยบายไว้ก็คือการที่จะเอาไปใช้ในภาคส่วนของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรนะครับในเรื่องของพวกที่มีรายได้ต่ำทั้งหลายนะฮะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับคือหมายความว่าในส่วนของ ที่เป็นในประเทศอาเซียนทั้งหมดนะครับ แล้วยังนอกจากนี้ก็ยังมีการขอความร่วมมือจากประเทศ ที่มาเป็นคู่เจรจานะครับก็จะ มีจีนนะครับมีญี่ปุ่นมีเกาหลี นะครับแล้วก็ทางด้านของสหภาพโทรคมนาคม สหภาพโทรคมนาคมโลกนะครับก็คือทาง ITU เนี่ยนะฮะในการที่จะให้มีการ สนับสนุน
นอกจากนี้นะครับนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้ประเทศสมาชิกคู่ค้านะครับหารือแนวทางการผลักดันส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษหรือว่าการค้าชายแดนด้วยนะครับถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นจากโรงแรมแชงกรีล่าเดี๋ยวจะมีการแถลงผลประชุมอีกครั้งคือวันที่ 23 มกราคมในช่วงบ่ายนะครับ